เอา จมูกเข้าไปใส่
เดี๋ยวจ้ะ
อะไรล่ะ
ทำอะไรจ้ะ
รักษา รักษา
อ้าว
ไม่รักษาเลยพอ
อ้าว
จบ
โอ้ย หมอ
คือถ้าหมอจะทำอะไรแล้วมันจะขัดใจอีกไหมล่ะ
ไม่ขัดใจแล้วจ้า รักษาเถอะนะ
คือทำอะไรก็ไม่ขัดใจใช่ไหม
ใช่จ้า
เข้าล็อกเข้าล็อกงั้นจูบอีกนิด แล้วมันขัดใจอีกแล้วว่า
โดนแล้วจ้ะ หมอ
โอ้ยหมอใจจะวาย
หมอ
มัน
ใจเย็นจ้า
จะหวาดอะไรขนาดนั้นการที่จะเป็นหมอที่ดีเนี่ยมันต้อง ถามอาการคนไข้ซะก่อนว่า คนไข้อาการเป็นยังไงแล้วที่ องค์หญิงร้องว่าเจ็บว่าปวดเนี่ยมันปวดแบบว่าจี๊ดๆเลยหรือว่าปวดแบบตุ๊บๆจ้ะ
มันปวดทั้งจี๊ดทั้งตุ๊บเลยจ้า
ปวดทั้งจี๊ดทั้งตุ๊บโอ้โห
ใช่จ้า
อย่างนี้รักษาธรรมดาคงไม่ได้แล้วล่ะหมอคิดว่าอาการแบบนี้คงจะต้องฉีดแล้วล่ะ
ฮะ ต้องฉีดเลยเหรอหมอ
ต้องฉีดยา
แล้วถ้าเกิดว่าฉีดยาเนี่ยเข็มของหมอสะอาดหรือเปล่าจ๊ะ
สะอาดสิจ๊ะเข็มสมัยนี้เนี่ยเขาแพ็คไว้เป็นถุงๆพอใช้เสร็จก็ทิ้งเลยอะจ๊ะ
โอ้แต่ว่าหญิงก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดีอะจ๊ะถ้าอย่างนั้นเอาเข็มของหมอไปลวกน้ำร้อนก่อนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ ไม่ต้องขนาดนั้นยังไงก็สะอาดอยู่แล้วจ้า
สะอาดแน่ใช่ไหมจ๊ะ
มันไม่เคยผ่านการใช้
อ๋อ จ้ะ
แต่
รักษาเธอจ้ะเจ็บมากเลย
เจ็บตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวขวัญชัยจะเริ่มทำการรักษาเลยนะจ๊ะ
จ้ะ โอ้
โอ้พระคุณท่านหลวงตา บัดนี้ขวัญชัย จะขอพึ่งบุญหลวงตา ขวัญชัยจะรักษาองค์หญิงเพชรลา ขวัญชัยไม่รู้เรื่องการแพทย์แต่ถ้าหากว่าขวัญชัยมีบุญที่ได้องค์หญิงเพชรลาเป็นคู่ครองขอให้การรักษาครั้งนี้ สำเร็จผลด้วยเถิดสาธุ
รักษาดีๆนะหมอนะหญิงเจ็บมากเลยจ้ะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ โอ้เพชรเอ๋ย เพชรชลา การที่เป็นหมอ รักษา ไม่เคยมียา เลยสักสิ่ง
อ้าว
ทั้งยาหมอ ยาหมู ที่ไม่ เคยรู้เคยเรียน มาอวดตน ว่าเราเป็นเซียน พอรักมาเวียนเข้าสิง ต้องกลายเป็นหมอแอบอ้าง เพราะอยากได้นาง แอบอิง
รักษาได้หรือยังล่ะจ๊ะ
ก็กำลังจะรักษาเนี่ยจ้า
เร็วสิจ๊ะเจ็บไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้
ปวดตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ตรงนี้เลยจ้า พ่อหมอ คะ หมอ คะ
โอ้ยหมอใจจะวาย
หมอ
มัน
ใจเย็นจ้า
จะหวานอะไรขนาดนั้นนะ
โปร
หมอ
ดช่วย รักษา หน่อยช่วยหยิบเอาพิษของงูไปปล่อยเพราะมันปวดห้อยปวดเอง
ไม่ปวดตรงแก้ม ใช่ไหม
ใช่จ้า
หมอจะได้ใช้ มือคลำ
เดี๋ยวจ้า
คลำ
เดี๋ยวทำไมทำมือแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ก็รักษาไง
ทำไมทำมือแปลกๆล่ะจ๊ะ
อ้าวก็ไปหยิบนู่นจับนี่มันก็ต้องทำแบบเนี้ย
อ๋อ แต่ว่าหยิบสูงนิดนึงจ้าเจ็บตรงนี้จ้ะหมอ
อ๋อเหรอ
ใช่
ชุดมันตึง
แขนสั้นจะมาตึงอะไรล่ะจ๊ะ มันทนไม่ไหว ใจว่าบวม มันพิษมันลามมัน ยิง
แม่ปวดตรงแก้ม ใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ หมอ
จงนั่งเบียง เอียงคอ ต้องเชื่อหมอ นั่งนิ่งๆรักษาอย่างอื่น เห็นที่ ไม่ถูกต้องเอา จมูกเข้าไปใส่
เดี๋ยวจ้า
อะไรล่ะ
ทำอะไรจ้า
รักษา
หมอ มา จูบฉันทำไม
งั้นปล่อยให้ตาย นะแม่หญิง
อ้าว
ไม่รักษาเลยพอ
อ้าว
จบ
โอ้ย หมอ หมอ โอ้ยขี้งอนจังเลยอ่ะ หมอจ๋า หมอรักษาต่อนะจ้า ก็ไม่รู้นี่ว่าจะต้องทำยังไงอะก็หมอเข้ามาแบบนี้ได้ยังไงเรา กใจนะ โอ้โหหญิงเจ็บไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอา อย่าสะกิดอย่าสะกิดเลย
หมอ
ไม่
รักษา
ก็ไม่รักษาแล้วก็จะเป็นยังไงก็เป็นไปเลยทีเนี้ย
โอ้ยแต่เจ็บมากเลยนะเนี่ยรักษาต่อเถอะนะ
รักษาก่อนแล้วตอนที่หมอทำงานอยู่แล้วมาขัดขวางแล้วมันจะไปได้ไหม
ตกใจเฉยๆจ้าเดี๋ยวต่อไปนี้จะนั่งนิ่งๆเลยจ้าจะไม่ขัดใจหมอแล้ว
คือถ้าหมอจะทำอะไรแล้วมันจะขัดใจอีกไหมล่ะ
ไม่ขัดใจแล้วจ้า รักษาเถอะนะ
คือทำอะไรก็ไม่ขัดใจใช่ไหม
ใช่จ้า
เข้าล็อกเข้าล็อก
รักษาต่อได้ไหมล่ะเจ็บมากเลยเนี่ย
จะรักษาก็ได้จ้ะ
โอ้ย
ไม่พี่จูบเถิดเพชรลา นี่แหละมันคือยา ถอนพิษ
เลยยอมหมอ หน่อย
งั้นจูบอีกนิด แล้วขัดใจอีกแล้วว่า
โดนแล้วจ้ะ
จะหายไหม
มันหาย เหมือนปริด เอาไปทิ้งจมูกของหมอ เขาช่าง วิเศษรสจูบเขา เด็ก จริงๆ
โอ้หลวงตาช่วยหัวใจด้วยเพียง
หายแล้วจ้า
หายใช่ไหมจ๊ะ
หายแล้วจ้า เสร็จพ่อ เสร็จพ่อเพคะหมอฉันหายแล้วเพคะ
เพชรลาเป็นไงลูก
เฮ้ยพี่นาง
เสร็จพ่อ
เป็นไงบ้างลูก
เฮ้ย
หมอฉันหายแล้วเพคะ
พี่นาง